โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยาสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทารังอโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนปันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปาชิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ยามังหะโคมยันตังสรณังคตาอรหันตังสัมมาสัมพุทธังยังภะคะวันตังวุธิปปัจจิตาตัจมิงภะคะวันติปามจริยังชรามาตามยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆังยะถาระหังอโลปิเตหิสการเรหิอภิปูชยิตวะอภิวาทนังกริมหา อันตานิมยันตังภะคะวันตังวาจายาอภิกายตุงภุปภาคลมะกลันเจวะพุทธานุสตินยัญจะกโนมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโคปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอาภุกโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะ หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโลมาเส พุทธวารหันตวรตาทิโกนาภิยุโต สุทาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โหเทสิโยสุสนตังกมลังวสุโร วันดามหังตมรณังศิลาสาสิเนนทัง พุทโธโยสาภาปานินังสารนังเข มมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหาสมิทาโสวะ พุทโธเมสามิกิจจโร พุทโธทุกขาสภาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสาริรันทิวิตันจิตัง วันทันโตหังจริสามิ พุทธเทวสุโพธิตัง นาทิเมสารนังอัญญัง พุทโธเมสารนังวารังเอเตนะสัจวาเจนะ วันทยังสาธุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปัสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตาสเตตัสสะ
อาเยนวาจายาวเจตสวาพุทเทกุกมังกปตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอาชยันตังกาลันตะเรสังวริกุงวะพุทเท
อันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมาเส วาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติหันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเส คาตาตาติโกนาโยกาวาเชนะไสโย โยมาคปากปริยาติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโรกปตนาตถาธาริธาริ วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโม โยสัพพปานินังสารนัง
เขมมุตตมัง
โอติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหาสมิทาโสวะ ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมโตคาสหาตาจาวิทาตาจาหิตาสานิ ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสาริรันติวิตันติทัง วันทันโตหังจาริสามิ ธัมมาเสวสุธัมมตัง นาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวารัง เอเตนะสัจวาเจนะ วันทยังสาธุสาสเน ธัมมังเมวันนามาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มเหสุงตาชาเต ตาจา
กายเนวาจายาวเจตสวาธัมเมกุกมังปะปะตังมยายังธัมโมปฏิกันหาตุอัจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวะธัมเม
อันนมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส
ป
ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญญลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตโลกัสสติหันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส ธัมมโสสุปฏิปฏิโคนาทิโยโต โยธาภิโทอริยาภุคาราสังฆาเสโท สิราธิธรรมปวาราสยกายจิตโต วันทามหังตม ริยานาคนังสุสุตัง สังโฆโยสาภปานินางสารนังเขมามุตตมัง ตาติยาโนสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหาสมิทาโสวะ สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆโตกาสคาตาจาวิคาตาจาหิตาสมิ สังฆาสหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิตัง วันทันโตหังจาริสามิ สังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสารนังอัญญัง สังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะ วันยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มเหสุงตาชเตสสะ
กายนะวาจายาวเจตสวาสังเกกุกมังกปตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอาชยันตังมาลันตะเรสังวริตุงวสังเค
อาริตวานเมตังสเมตาปทันตาอาวิกิตจิตาปริตังพนันโตสากิกาเมจโรเปคิริสิกาลตเตจันตาริเกวิมา เน อิเประเทตกาเมตรุวารคหเนเคหาวทุมหิเขนเต โอมาจยันตุเทวาสรธารวิสเมยคาคันทัพนาคา เตทันตาสันติกิยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันโต ธรรมสวนาการโรอายัมปทันตาธรรมสวนาการโรอายัมปทันตา ธรรมสวนาการโร อายัมปทัน ตา นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเทอาทเวสัญจตวัน จะสหัสเกปัญจสัตตสหัสสานินามามิสิรสาหังสังธรรมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมโพเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทัสสะตสหัสสานินามามิสิรสาหัง สังธรรมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหัง
นามกา
รานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมโพเทนะโวกาลตเตอาตจาตาริสสหัสเกวิสติสัตสหัสสานินามามิสิรสา
หัง
เตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเส สาธุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเห
สิโนนะโม
อุตตมธรรมาสสวะคาตาเสวเตนิทานโมมหัง คาสาปิวิโสตเสระเทนติโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยัส
สา
ทุกังนะโมโอมากาติตาสตาสวะโทสยาสปินะโม
กา
ราภภาเวนะวิกาสันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการาชเท ทวิเทหิโหมิเตสวายตาปัจจยังภวัตมานัง ตุมาตเมเวตังยติตังจีวรังตตุปบุญทโกจะภุคโรธาตุมาตโกนิสาโตนิเสโวสุญโยสาภานิปนาอิมานิจีวรานิอจิกุนยาอิมังโพธิกายังปันตวาอติวิยาจิกุนทนิยานิจายันติยาปัจจยังภวัตมานังธาตุมาตเมเวตังยติตังพินทปาตตุปพุนทโกจะภุคโรธาตุมาตโกนิสาโตนิเสวสุญโยสาโพปนายังพินทปาโตอติกุนโยอิมังโพธิกายังปัตตวาอติวิยาติกุนทนิโยนิชายันติยาถาปัจจยังภวัตมาธาตุมาตเมเวตังยติตังเสนาสนังตตุปพุนทโกจะโพคโรธาตุมาต นิสาโตนิเสโวสุญโยสาภานิปนาอิมานิเสนาสนานิอติกุนยาอิมังโพธิกายังปัตตวะอติวิยาติกุนทนิยานิชายันติยาถาปัจจยังภวัตมานังธาตุมาตเมเวตังยติตังกิลานาปัจจยเภสัชปริคาโลตตุปพุนทโกจะโพคโรธาตุมาตโกนิสาโตนิเสโวสุญโยสาโพปนายังกิลานาปัจจยเภสัชปริคาโลอติกุนทนิโย อิมังโพธิกายปัตตวาอติวิยาติกุนทนิโยนิชายันติอาจมยาปัญจวิกิตวะยังจีวรังปริโภตังตังยาวะเทวาสีตาสาปฏิฆาตายาอุณหาสาปฏิฆาตายาทางสมากสวาตาตปสิเรงสัพพสัมมา นังปฏิฆาตายายาวาเทวาหิริโกปินาปฏิสันตนาทอาสมยาปัญจเวกิตวายโยปินทปาโตปริโภตโสเนวาตวายนามาทายนามันดานายนาวิภูสนายายาวาเทวา อิมาสกายาสถิติยายาปนายาวิเหงสุปารติยาพมจริยานุขหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิยาตาราจะเมภเวสติอนาวชตาจะพาสุวิหารโรจาติอาจามยาอปัญจวิกิจวายังเสนาสนังปริโภตังตังยาวะเทวาสิตาสาปฏิฆาตายาโอนาสาปฏิฆาตายาทังสมากสวาตาจะปสิเรงสัพพทัมสานังปฏิฆาตายายาวาเทวาอุโตปเรชยาวิโนทนังปฏิสันลานารามาทังอาจามยาอปัญจเวกินตวายโยกิลานาปัจจยาเภสัสปริคาโลปริพุโตโสยาวาเทวาอุปันนา วยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอัพยาปาสปรมัตยาติวันทามิพุทธังภวปารตินังติโลกเกตวงติภเวกนาทังโยโลกเสโตสกาลังกิเลสังเชตวานาโพเทสิสนังอนันตังยามนามมาทายนาทิยาปุนิเนจติเรยาสาจพันธคิริเกสุมาจาราเกยังตาทโยนาคปุเรมุนิโนจะปาทังตังปาทารัญจนามา ศิลาสานามามิสุวรรณมาริเกสุวรรณภาพเตสุมานาโกเตโยนาคปุเรนามาทายนาทิยาปัญจปาทวาระทานังอหังวันดามิโทระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสาปโสเอเจวมันจังสนามาสนัยยังนามาสมาโนระตานังดายังยะปุญญาภิสันทังวิปุรังอาราทังทัสานุภาเวหาตันตรายโยอมันตรามิโวภิกขเวปฏิเวทยามิโวภิกขเวทยาวายธรรมาสังขาราอาปมาเทนาสัมปาเทจา ติ เนกสาปิสังสารังสันตาปิสังหาเทปิสังขหกาลังขเวสันโตโตคาจาติปุนาปุนาพหกาลกติโตติปุนาเกหังนาคาหสิสาภาเตภาสุขภาคาขหโกตังวิสังขตัง วิสังขาลกตังจิตังตันหานังกายมาสัก ติมินาปุญญากามินาอุปัจจายโกโนตาระ
อาจาริโยปะการะ
จมาตาปิตาจายาตากาปิยามะมังสุริโยทันติมาราชาโกนาวันตานาราปิจาปมะมาราชาเอนตาชาตุโลกปาราชาเทวตายาโมเมตามานุชาจามาชตา
เวริตา
ปิจาสาเพสัตตาสุขีโหนตุนุวิปากตานิเมสุขังจาติเวทังเทนตุกิปังภาเวทาวมาตังอิมินาปุญญา
กามินา
อิมินาโอเตเสนาจากิปะหังโสราเพเจวตาโนปาทานาเสธานังเยสัตานิหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังนาทันตุสัพพตาเยวะยะสาสาโตภะเวภะเวโอชุจิตาคติปัญญาสันเนโคริยามินามาลาลาปันตุโลกาสังกาตุนตาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวาโลนาโตธัมโมนาโตวาโลตาโมนาโตปัจเจกาพุทโธจัสังโฆ นาโตตาโลมะมังเตโตตามานุภาเวนามาโรกาสังราพันตุมาทุกขปัตตาจเนโตคาพยาปตาจเนพยาโสกาปตาจเนโสกาหนตุสาเพปิปานิโนเอตาวตาจังเฮหิสัมมาทังปุญญาสัมปทังสาเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีรัง ขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจจันตุเทวตาคตาสาเพียพุทธาภลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังคันธามิสัพพะสุ วันนามิเจติยังสัพพังสัพพตถานิสุปฏิทิตังสารีริกาตาตุมหาโพธิงพุทธโลปัสสกาลังวาจสามนาสาเกวาวันนามิเตจะสากเตชยานิอาสเนธานิขมานิจาปิสัพพทา Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi.
จบลงไปแล้ว เบิ่งญาติโยมทำวัตรเย็นกับสามเณรน้อย สามเณรสองกับสามเณรสามเพิ่นมาทำเนาะ เจริญพร เข้ามารับชมเด้อ เจริญพรทุกผู้ทุกคน สาธุ สาธุ